อยากขอบคุณแบรนด์นี้มากที่ทำกางเกงขาสั้นลูกฟูกแบบนี้ แล้วสาวอวบแบบเราใส่ได้ค่ะ เราเป็นสาวอวบที่ใส่กางเกงไซส์ XL ถึง 2XL นะคะทุกคน แล้วหากางเกงขาสั้นผ้าลูกฟูกประมาณเนี้ยหายากมาก ส่วนมากจะมีไซส์ถึง M ถึง L ต้นๆอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่ามันพอดีกับสะโพกเรามากไป เพราะเราเป็นคนสะโพกใหญ่ แล้วเรามาเจอร้านนี้ค่ะทุกคนก็คืออ้อมโกะช็อปเนาะเขาทำไซส์มาเยอะมากๆ ตัวนี้ดิวใส่ไซส์ 2XL นะทุกคนใส่แล้วแบบสบายสะโพกมาก เอวก็คือหลวมนิดหน่อยแต่ว่าโอเคนะคะ เราเป็นคนชอบใส่อะไรที่มัน loose ๆกว่าที่จะใส่แบบ fit in พอดีอะไรเงี้ยเนาะเป้าไม่ยิ้มค่ะตัวนี้กางเกงขาสั้นที่เป้าไม่ยิ้มก็คือชนะเลิศไปเลย แล้วมาในราคาที่น่ารักมาก ใส่แล้วดูเป็นสาวเก๋สาว taste ดี ฉันตามหามานานแต่ฉันเจอแล้วที่ร้านนี้เลยแม่ แล้วก็คือสาวๆถามพิกัดกันมาเยอะมาก ใครที่เป็นสาวอวบสะโพกใหญ่ก้นใหญ่ขาใหญ่ด้วยแบบเรานะคะ หามาให้แล้วค่ะ ตัวนี้ใส่ได้แล้วก็เก๋เป็นสาว taste ดีแบบนี้เลยค่ะทุกคน total look แบบง่ายๆชิลๆแต่ว่าดูเป็นคนแบบเก๋ๆนะกางเกงนะคะสีให้มัน match กับกระเป๋าของเรา แล้วก็ใส่รองเท้าทรงบัลเล่ flat shoe สีเงินแค่นี้เสื้อยืดสีขาวหา accessory มาใส่แค่นี้เธอก็เป็นสาว taste ดีได้แล้วจ้ะสนุกกับการแต่งตัวไปด้วยกันนะคะ See you next video ค่ะ